สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ชาว YouTube ทุกๆคน วันนี้ผมจะนำเสนอ ธนบัตร ฉบับละ1 บาท ของ องค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ตอนนี้ธนบัตรฉบับนี้มีราคาซื้อขายหรือเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 2,500 บาท ร้านดังรับซื้อนะครับ ในสภาพเช่นนี้นะครับแบบนี้นะครับสภาพ ไม่ใช่ใหม่เอี่ยมนะครับถ้าใหม่เอี่ยมคงจะราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ฉบับนี้ที่ผมนำเสนอนี้10,000ก็ไม่ขายนะครับ เพราะอะไรครับ เรามาดูกันนะครับ ทำไม10,000ไม่ขาย เพื่อนๆลองสังเกตสิครับ ตรงหมายเลขเห็นไหมครับหมายเลข เช่นนี้หายากมากครับ แบงค์ว่าหายากแล้วจะหาเลข แบบนี้ก็หายากขึ้นไปอีกนะครับ ถึงว่า10,000ก็ไม่ขายนะครับ ถ้าใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับเพราะราคา อย่างไรก็อนาคต ต้องขึ้นอีกครับ ราคาต้องมาแรงครับ ถ้าสภาพสวยๆแล้วก็หมายเลขสวยๆนะครับ เก็บไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้างหลังกันนะครับ ด้านหลังจะเป็น กระทรวงนะครับด้านหลังจะเป็นกระทรวงเก่า ขอโทษทีนะครับลมแรงถ่ายกลางแจ้ง <laughs> นี่ครับเป็นรูปกระทรวงนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับเก็บไว้เลยครับถ้าใครมี อนาคตราคาสูงแน่ครับ คุณป๋วยนะครับ คุณป๋วยอึ้งภากร เป็น ลายเซ็นของคุณป๋วยอึ้งภากรนะครับ เป็น ผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆนะครับ ตอนนี้ราคา 2,500 นะครับสำหรับเลขทั่วไป และสภาพเช่นนี้ ร้านบาหนันรับซื้อนะครับ 2,500 ต่อ 1 ฉบับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณครับที่เข้ารับชม สวัสดีครับ